ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าพ่อยายแม่ใยายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ก้ะที่ได้ภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าม่เบิ่งการสอนแปลงโรงเรียนในเขตห่างไกลซอกลึกเนาะเกี่ยวกับบริหารโครงการการสื่อเลือมีแต่ขึ้นของบ้านที่ได้รับการสื่อเลือในเขตนองในเขตทน่ทนบทนี้ เขตนี้ก็เป็นอีกเขตหนึ่งเนาะที่ห่างไกลโชคดีที่ว่ารบาร,หาาริหับการสวยเหลือจากโครงการแต่การบการสวยเหลือจากขันบาทคันเมืองอันนี้ก็เป็นอาภาพที่พ่อแม่ประชาชนออกแหงหวมจิตหัวใจกันนำพากันสร้างซ่อมแปงหัวเฮียนหลังเก่าในนาขึ้นอีก,กว่าเก่าโดยที่ใส่ ไม่แป้นที่ว่าไปเลยมาแล้ว,ลวเนาะมาประกอบให้ได้โค้งห่างแน่นหนาะขึ้นกว่าเก่าแต่ก่อนก็ได้ซ้อมแป้งในทุกๆปีเนาะแต่ก็ปวกขึ้นมอดขึ้นในหลายปีเลยละโหงเฮียนหลังนี้ก็่ในหอกในหลายปีเลยละจะได้สร้างขึ้นมาแต่ปีพันข้อ,ใอยใจซิฟเนอะเลเริ่มสร้างตั้งโรงเรียนหลังนี้โดยที่ เป็นผู้สร้างก็แมนขึ้นของบ้านเนาะแต่การสนับสรุนจากคันเมืองคือใดในมาสร้างขั้นตอนนี้ก็แมนอาประกอบเส้นเอาเขาา่าผาคนการสร้างกัมีอยู่สมมือเนาะมือสองมือก็แมนขั้นตอนกระเทียมาไหม,ม้ที่สองก็แมนเลื่อยไหมฟาดไหมขึ้นแผนออกมา ឬ3កុំមកប្រកប ตานเอกมีสําเ,เล,ล็เลแหละเอาเข่าฝานึ่งหนานตานเ้กแปลงสองห้องกับดานตนนัวตกโตนน๊ะเนยชอมบนทางเขานี้ตัวซอมบูลแล้วบว่ะยังแต่ตานนอแล้วจแล้ว อีกอีกตัวนึงเนาะแล้วแบนยังตัวนี้เนาะเส้นยังไงใช่ไหมเส้นบอกใช่ไหมเนาะ

thì đến lên là... một chấm một miếng hang đấy đó เล่นบอลเห็ดมวยมันจับเนาะมวยเบ้นเนาะใจอยกใหมมันฮักข้าบูมไปหาผู้ใหม่ฮักข้าวายเลยอนกมเด้อนี่สาตัดอย่บยบวยตว์นะ ร,ร้อรน,นบริเจียนเลยจีรุนเลยทางบุญผ้าจีรอาข่าวพาทางหลังนี่ก็แล้วแล้วเนาะ ตันนี้แผน่นตันนี้เลอือยัง่อมแซมดานหน้าจักหน่อยเนาะสำหรับตัวนี้บอล่อมแซมก็โอเคแล้ว <c oughs> ปิดงานเนาะสองโมงเย็นแล้วแล้ว <c oughs> <c oughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp